ปัดพี่น้องเบิ่งซอยกันนี่เนาะอันนี้นนาานะเป็นรอบแรกมาอะไรกับอาสาเนาะเป็นน้าผ่านใส่ห <c oughs> ม่งมองเมือนี้กัใส่หม่องเอาปลาขึ้นไปเพื่อน้องพี่น้องผู้ใหญ่เพิ่นหลังจากพายมีแล้วกับเพิ่นกับมาเด่นเนาะอยู่น้องใหญ่เบิ่งอันนี้จักปลาเอียงพี่น้อง โปรใหญ่ครับถือมองคือกันเนาะถือมองตัวนี้สุ่มนี้มีแต่ปลาสวายนะกดเลยตัวตายเบ็ดบ่จักเนาะแต่สีเอาขึ้นเบิดนั่นแหละเพื่อนให้เอาเนาะเพื่นเนาะยามมองแตสียามให้เบิ่งกระชีสุดแล้วแหละเนี่เออไว้สิได้ยักษ์โตแบบแรงแต่ว่าหนักๆอยู่แล้วนี่ยปลาหยังวะ นักมองใหม่ให้มันรูดถึกดีขนาดติยามมอกเล่นนังเล่นวายมาทุกคนตอนนี้วันนี้ขึ้นมาแต่ยามมอกเนี่ย อันนี้คือปลาที่เอาไรลายอีดีพี่หนุ่มอันนี้เป็นปลาสวายนะปลาสวายตใหญ่คนนี้ก็มีเลยเขาได้ขอเวียนนี่มักใหญ่อันนี้ก็พิมงานไ้อาเพื่อนเชไมนูยังเนี่อยพากันเห็นยังเลือดเต้ กินเยอะนี่นี <relying specialize> ่สีผ <OVER> um like um. okay. um. ้าเบิ่งปลาใหญ่เน้อปลาเก็ดแหลมอ่าเราเป็นคนขั้วน้อปลากินหยาตัวปลาเกเดะปลาลายอีนี่เนาะนี่น้องฝุ่นนี่ฟ้าทุกมันจะโตยิใหญ่พุทธซิปโลตัวนี้จักรด้ประมาณสามนาะถึงน้องเว้นแต่เป็นนิเนาะ เกวางเวทมีีแต่แบบนี้วันนี้ว่าเห็นยังโตเลยเช็ดเมนูยังเนี่ยเป็นว่าที่ซอยจุ่มกันวะซอยจุ่มเอาบัสบีแดกพี่น้องเลยง่ายขึ้นเช็นเล็บชิผาโลตัวนี้ใหญ่สุดนะบอกเเล็บชิผาโลไม่เนาะเออ Phải nhanh vừa nguyên Cúm nhắc bây dù rồi Tôi nhanh, tôi nhanh, phi đoạn đây Trong này Phải nhanh vừa Đang phi vẹt nọng cái Đây, nhanh vừa Uh, thì thôi, mi đọc bà thì nó đại mà một kìa Thì Đấy, à, cái thua nó chết mẹ nó ngồi nhanh Đấy Chúng thì ao à. chùm rồi uh, đấy ừ. Chùm Ờ, chùm cặp bà sợ bị bà Này <laughs> <Nên. cười> Bà kẹt đẹp quá Này Tô nhảy khác đó Xoay chùm Thì nó này <laughs> <Thương vions mai> này kia gần thịt này là cái chung rồi đấy là chung luộc nha luộc qua này Chùm không phải luộc tý này này chung deep đấy mà ăn deep cả đại thế nào deep luôn deep khang mò khang mò khóc chỉ khay là cả mẹ thôi rồi này ตัวเฮ้ยนะี่ก็เลี้ยงใส่จานหน่อยเอาสวยแบบนี้เนาะกั่งโมลายเป็นไรเนาะปลาข้ากลายนึกว่าปลาตองกับปลาเจ็ดเจ็ดคือปลาตองมาเนาะ่ิเตโต้ยิ่งใหญ่ว่าน้อยดุดหยานปัายามันนั่นมิเตโต้ยิ่งใหญ่แต่หยานคือแขนกับมันนั่นน้องคนเดียว สองปีกว่าะมีแต่ปลาตัวใหญ่าสามสามเนี่ยเนาะอ,อันนี้อะอะเพิ่นว่าจูบขึ้นอีกอันมึงปีกายครับแต่หลังจากดูดล 3, 3แลวดว้วมันปลาไปสามปีแล้วโอ้มีแต่ตัวใหญ่เป็นตะมวนพี่น้องเอ้ยคันเพิ่นนั่นจูบอีกไปคลายก็สีลายๆเนาะปลาก็สีลายขนาด <laughs> เมลานี the sea, ่เปนเห็ดมก็มีไข่่ตอนนี oh ้มีี่บกทิแรกมีแต่าไข่ยังบดเต็มทองถือหรือโอ้ตัวน่ะแล้วได้หันเต็มทองนะไข่ว่ากระไรอ้เตัวที่แล้วเขาบอกเออที่แล้วเนื้อนองพีบึงไหมอ๋อก็โบมันมันได้หลายตัวใหญ่กว่านี่บอกได้นันได้แล้วได้ใหญ่กว่านี้ถึกเบ็ดวะถึอหมองถือเห่ถือแหะ เอดีเป็นมาแน่ๆน้องกูใหเ็นสีม่วเลยสีม่วอะมันเป็นปลานังคลองว่ะปลามึีนน้องเลยเขาาสนิทกินปลานน้องนพี่น้องปลานิเก่ิงเบ็นนี่ได้แต่ปลาหนิรอบคำาคยได้ปลาใหญ่ แต่ปลาสวายเห็นร้ายครับแม่นสวายนี่ร้ายบรรยากาศคือน้องกันเนกินปลามานืนี้ตั้งจากไทาย MB ยเพชรแล้วช่วยนึงเดี๋ยวไม่ใหม่เด้อเด้อนี่น่ะมาให้ทุกคน10นาทีนี่ลวกใสก่จานใหม่เลยนะ ปากเกดเดมันดใส่ห้านี่ยอด้โตเลย้งหมดนี่ในกองกินสุๆเลยเลยทั้งนั้นมีบ้ของนหยเบาเล่าลงไปเอรเนาะมาหลินกาดน่นี่ห้อยมอที่เมื่อไอ้กึมมาหนกาดใส่เจล่เนี่ยดมมวเจลลเนี่ยเจลยังหมเลยอันนี้ไม่เนาะผทานบริษัทมันบุคคลี่ที่ทั้งที่อา แมนเบิร์ดแล้วนี่หันแมนแมนเบิดนี่มีแต่ประธานบริษัทเบิร์ดเห็นอะพี่เนาะมแซ่บๆนมืกันเดิมเลยนีมาทำป้ายเนาะโอ้ยทดลอมทดลอทดลองลองทิ้งท้บีพงอันนั้นมาทิ้งระนะบรรยากาศนั่งอยู่กับทีมงานอายพี่เนาะ

อันนี้จะคล้องน้องเมีนบอกเปลี่ยนเจ้าแล้วเปลี่ยนได้พันนันแล้วแล้วซื้อเอาบะซื้อแล้วจําเงินแล้วจํเงินเลยโอ้ซื้อมาวัดปลาเลยหลดลงไเนสี่ล้านสี่แสนบาทโอ้บิดบิดดินเลยนี่จํเงินทิศก่อน

มาลมืสุดลงมือก็สางเพนต่ว่เท่าไ่ได้ชิลี่เดี่ยวกันสังนช่มาแต่ว่าโอ้โู้เป็นวันลยมั้งสั่งเี้ยนมาซอาก็บอกนีรการยุบานข้ำสวัสด์พี่น้องตอนนี้ครับวันนี้เรากินข่าวรับให้นองไอยู่นี่อน ที่นี่ก็ไ่งนอาจารย์ได้กูหาประงเทียวส่วนตัวใอีกแล้วใส่ลายรใส่ลายแห้งลาใส่ลายแห้งลยสวันแหงกับใหม่ลยใ้หามันขื่นดังกันด้บาสบีบเอาเลยเอ้ยเนี่ยนอนกินน้ำลัง ใชสิจ <Michael S 2> ้คลิปกัมือนี้ได้ทางเขางมือง่ได้ไ่ได้จะไม่ได้กิดไรมากท่มาบ้ายากมอเต้มาก่อนแม่บหตใหญ่สี่โลกอ้เอาเอาเฮเอาบ่ทีุดก่อนเงีย มองมันถือดีขึนนะเขาีเพื่อเไม่หล่นี่เขาบ้เคยเนาะโอ้เมนเมนบ่แหงแล้วบานมาเลยัหนาเลยตกบพนักในเดือใส่หมอกใส่หน่อยทเยนยีหน่อยดังบุดกลอทุคนเอายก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 ดีแห้งบานเอาคนหนาโยกโยกกินเา่กไปกินเปียฟง